เมนูขาหมูต้มสมุนไพรทำออกมาแล้วขาหมูเปื่อยนุ่มรสชาติอร่อย ทางบ้านดูแล้วจดสูตรกดแชร์ไว้ได้เลยครับ เป็นกับข้าวก็ดีกับแกล้มก็เด็ด แจ็คใช้เป็นเนื้อขาหมูน้ำหนักหนึ่งกิโลครึ่งซื้อมาจากแมคโครครับเลาะกระดูกเรียบร้อยแล้วนี่นะครับมีแต่เนื้อกับหนังให้เรานำมาล้างด้วยเกลือนะครับใช้เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ เปิดน้ำลงไปนิดหน่อยแล้วก็ขยำได้เลยครับใช้แค่เกลือกับน้ำเปล่าก็พอนะครับพอขยำเกลือเสร็จแล้วเนี่ยล้างน้ำเปล่าสัก สองสาม รอบก็ใช้ได้แล้วครับพอล้างเสร็จแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นๆหั่นชิ้นพอดีคำนะครับไม่ต้องหนามาก เนี่ยครับประมาณแค่นี้ใครไม่อยากใช้เป็นขาหมูแบบแจ็คใช้เป็นคากิก็ได้นะครับอันนี้ตามชอบได้เลยและขาหมูถ้าใครอยากใช้แบบติดกระดูกก็ได้หั่นขาหมูเสร็จแล้วมาเตรียมเครื่องสมุนไพรครับวันนี้แจ็คไม่ใช้ครกนะใช้เป็นเครื่องปั่นใส่ตะไคร้ซอยลงไปสี่ต้นครับตามด้วยหอมแดงหกหัวหั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะ ใส่ขมิ้นสดลงไปหนึ่งข้อครับเพิ่มสีสันและก็ใบมะกรูดซอยครับแจ็คใช้ห้าใบ ตามด้วยข่าหั่นแว่นครับแจ็คใช้หนึ่งแง่งนะ แล้วก็กระเทียมจีนปอกเปลือกครับสิบกลีบ พริกแดงจินดาแจ็คใช้แปดเม็ด พริกแห้งเม็ดเล็กอีกแปดเม็ดสำหรับความเผ็ดถ้าใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ปรับได้ตามชอบเลยนะครับและถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นสามารถใช้ครกได้นะครับแต่แจ็คใช้เป็นเครื่องปั่นตัวนี้สะดวกดี เนี่ยครับปั่นแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ง่ายกว่าตำเยอะนี่มาดูข้างในกันให้ดูนะนี่ครับละเอียดแค่นี้ใช้ได้เลย ทีนี้ตั้งหม้อใส่น้ำมันหมูลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับใครจะใช้เป็นกระทะก็ได้นะพอหม้อของเรามีความร้อนน้ำมันหมูละลายก็ใส่พริกที่เราปั่นไว้ลงไป ถ้าใครสนใจหม้อใบนี้นะครับเดี๋ยวแจ็ควางช่องทางการสั่งซื้อไว้ในคอมเมนต์นะครับและหม้อใบที่แจ็คใช้ในคลิปนี้นะครับขนาด ยี่สิบแปดเซนติเมตรราคา เก้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางครับรับรองว่าราคาไม่ถึงพันเนี่ยใช้ดีใช้ทนใช้นานครับแจ็คก็ผัดพริกจนสุกและมีกลิ่นหอมแล้วนะครับทีนี้ใส่ขาหมูที่เราหั่นไว้ลงไปได้เลย ขาหมูทั้งหมดเนี่ยหนึ่งกิโลครึ่งนะครับพอใส่ลงไปแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันขั้นตอนนี้เนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลยแจ็คจะผัดให้ขาหมูเริ่มเปลี่ยนสีและพอตึงๆนะครับ นี่ ทีนี้ใส่น้ำล้างเครื่องปั่นลงไปปริมาณของน้ำเนี่ยดูเอานะครับ แค่นี้ยังไม่พอ เติมให้ท่วมขาหมูครับแล้วก็กดๆให้จมน้ำ เนี่ยครับประมาณแค่นี้นะ ปิดฝาใช้ไฟกลางนะครับ รอให้น้ำเดือด ผ่านไปสิบห้านาทีน้ำเดือดแล้วให้เราเปิดฝาและปรุงรส ใส่ซอสหอยนางรมลงไปสองช้อนโต๊ะครับตามด้วยซอสปรุงรสอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งน้ำตาลปี๊บแจ็คใช้หนึ่งช้อนโต๊ะครับและใส่น้ำปลาร้าปรุงรสอีกสี่ช้อนโต๊ะถ้าใครชอบผงชูรสเนี่ยเติมเพิ่มได้นะอันนี้ตามชอบครับพอปรุงรสเสร็จแล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันลดไฟลงเป็นไฟกลางค่อนอ่อนปิดฝาแง้มๆทิ้งไว้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเปิดฝาได้เลยครับ โอ้โห นี่กลิ่นหอมสีสวยเลย เนี่ยครับ ขาหมูของเราได้ที่แล้วนะ เปื่อยนุ่มกำลังดีแน่นอนแบบนี้ ทีนี้ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปห้าใบครับ เพิ่มกลิ่นหอมนะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบ ใช้หนึ่งเม็ดนะครับ ใส่ลงไปแล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วปิดแก๊สได้เลยครับ เราก็จะได้ขาหมูหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยนะ สีสวยมากๆ รับรองว่าเปื่อยนุ่มแน่นอน อร่อยแน่ เมนูนี้ทานเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้ ยังไงครับ ทำง่ายใช่ไหมครับ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะ รับรองว่าถูกใจแน่นอน วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เดี๋ยวลงมา